คลิปนี้ผมอยากแนะนำใครที่มีพื้นที่ที่มีแสงแดดน้อย เช่นในหน้าหนาวเนี้ยแดดเปลี่ยนทิศนะครับผมคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผมว่าได้ยังไงในพื้นที่ที่มีแสงน้อยแล้วก็ให้ได้ใบที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แบบนี้เพื่อนนะครับติดตามรับชมให้จบคลิปเลยนะครับผม
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
เพื่อนๆบางคนคงเจอปัญหาเรื่องแดดเปลี่ยนทิศในช่วงหน้าหนาวแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับการเลี้ยงกุหลาบเลยนะครับผมเพราะว่ากุหลาบเขาต้องการแสงอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยเพื่อเป็นการสังเคราะห์แสงให้ใบเขามีความสวยงามแล้วก็มีความสมบูรณ์เอาไปสังเคราะห์แสงเพื่อปรุงอาหารนะครับ
But one day I'll be yours again.
บางบ้านก็จะเจอปัญหาเรื่องแดดเปลี่ยนทิศในหน้าหนาวโดยเฉพาะใครที่อยู่ทางทิศเหนือนะครับผมก็จะเจอแสงแดดที่น้อยมากเลยนะครับผมหรือว่าบางบ้านไม่ได้รับแสงแดดเป็นเวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือนเลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่เพื่อนต้องเจอนะครับสำหรับการที่เลี้ยงกุหลาบในพื้นที่ที่มีแสงน้อยก็จะเจอปัญหาของต้นไม่สมบูรณ์ใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมีวิธีมาแนะนำเพื่อเป็นตัวช่วยให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเลี้ยงกุหลาบนะครับในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะครับผม
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
อย่างเช่นบ้านผมก็จะเจอปัญหาเรื่องแสงแดดเปลี่ยนทิศแล้วก็ได้แดดน้อยมากเลยบ้านผมจะได้แดดน้อยมากเลยโดยเฉพาะบางโซนจะไม่ได้แดดเลยแต่บางโซนก็ได้แดดแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเองนะครับผมอันนี้เป็นปัญหาสำหรับที่เจอทุกปีเลยนะผมก็ต้องหาวิธีแก้ว่าจะเฮ้ยจะทำยังไงดีให้กุหลาบของเราอยู่รอดได้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยกุหลาบเขาจะสวยมากเลยผมก็ได้ไปเจอตัวยาบางตัวเป็นสารที่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ก็เลยนำมาใช้คลิปนี้ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่เจอปัญหาแบบผมเนี่ยเอาไปใช้กันเพราะว่าที่ผมทำอยู่เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าคลิปที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยใบจะสมบูรณ์มากแล้วก็ใบจะใหญ่ทุกต้นเลยนะเพราะว่าผมใช้สารผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมมาช่วยบำรุงเพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นนะครับผม
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
ที่ผมใช้อยู่ก็มีอยู่สามตัวที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนที่เจอปัญหาเรื่องแสงแดดเปลี่ยนทิศนะครับเอาไปใช้กันตัวแรกที่ผมใช้อยู่ก็เรียกว่าตัวนี้มีความสำคัญมากสำหรับการสังเคราะห์แสงเลยเขาชื่อว่าไวทอนใจแอนเป็นหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยนะครับในเรื่องของการสังเคราะห์แสงให้พืชมีการสร้างอาหาร ในที่มืดแล้วก็ในที่แสงแดดน้อยได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ต้องการอยากให้ใบของกุหลาบของเพื่อนมีความสมบูรณ์ในเรื่องของการที่มีแสงน้อย แล้วก็มีแสงที่ไม่เพียงพอสามารถใช้ไวทอนใจแอนไปจัดการได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขามีคุณสมบัติที่ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นในที่สว่างแล้วก็ที่มืดด้วยนะครับผม
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we
แล้วก็ไวทอนใจแอนเขายังช่วยในเรื่องของที่เขาทำให้ใบมีความใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ด้วยจะเห็นนะครับที่คลิปที่ผมถ่ายอยู่ให้เพื่อนได้เห็นเนี่ยใบจะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ทุกต้นเลยเพราะว่าผมใช้ไวทอนใจแอนในการที่มาช่วยในเรื่องของแดดเปลี่ยนทิศในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมจะใช้เป็นประจำเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่เจอปัญหาแดดเปลี่ยนทิศแล้วก็ได้แสงแดดน้อยก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันแต่ว่าเพื่อนอย่าลืมผมใช้ทั้งหมดสามตัวในการที่จะผสมกันก็เป็นไวทอนใจแอนนะครับหนึ่งตัวแล้วแล้วก็ตัวที่สองก็เป็นสลายทะเลสลายทะเลเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพอากาศที่สวิงหรือว่าอากาศที่แปรปรวนเขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็ช่วยในเรื่องของสภาพอากาศที่อย่างเช่นร้อนมาเป็นหนาวหนาวมาเป็นร้อนหรือว่าเป็นฝนตกอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนได้สำหรับในการที่ให้กุหลาบมีความที่ไม่เครียดมากเพราะฉะนั้นสลายทะเลก็เหมาะสมมากเลยสลายทะเลนะครับก็ยังช่วยนะครับบำรุงในส่วนต่างๆของพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมเราไปหาอ่านกันดูแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ช่วยในเรื่องที่ทำให้ใบเขียวก็เป็นตัวที่สามก็คือได้แก่นิกสเปรย์นิกสเปรย์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของแร่ธาตุนะครับทำให้กุหลาบมีใบที่เขียวแล้วก็มีใบที่เข้มขึ้นมีใบที่ใหญ่แข็งแล้วก็มีใบที่ใหญ่แข็งแรงนะครับผมผมจะใช้สามตัวนี้ในการผสมรวมกันเพื่อนำไปฉีดพ่นให้กุหลาบเราในช่วงที่มีแสงแดดน้อยเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็มีใบใหญ่ขึ้นนะครับผมเพื่อนๆลองเอาสามสูตรนี้ไปใช้ดูที่ผมบอกนะครับว่าใช้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่ว่าที่ผมถ่ายอยู่เพื่อนๆจะเห็นเลยได้ผลจริงๆเลยลองเอาไปใช้ดูผมไวทอนใจแอนนะครับผมสลายทะเลแล้วก็นิกสเปรย์นะครับ
One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing.
เพื่อนๆคงถามว่าผมใช้แบบไหน ผมจะผสมสามตัวนี้ไปด้วยกันในอัตราส่วนก็คือไวทอนใจแอนจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรสลายทะเลก็ใช้ประมาณ สามสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรเหมือนกันนะครับผมนิกสเปรย์ผมจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาในการที่ผสมลงไปในน้ำสิบลิตรผมจะใช้สามตัวนี้ผสมรวมกันไปเลยคนให้เข้ากันนำไปฉีดพ่นที่ใบทุกๆเจ็ดวันหรือว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอเพราะว่าเราใช้ไม่มากนะครับใช้แค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอนะครับผม ผมจะใช้ สาม ตัวนี้ไปฉีดพ่นที่ใบไม่ว่าจะเป็นบนใบแล้วก็ใต้ใบด้วยนะครับผมอยากแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่พยายามฉีดไปที่ใต้ใบด้วยว่าใบกุหลาบเขาจะเปิดที่ใต้ใบด้วยเพราะว่าใบกุหลาบนะครับเขาจะเปิดปากใบอ่ะช่วงบนใบแล้วก็ใต้ใบด้วยเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้เพื่อนที่เป็นมือใหม่อ่ะฉีดพ่นไปที่ใต้ใบแล้วก็บนใบด้วยนะครับผมแล้วก็อยากฝากว่าเราต้องพ่นตอนที่ประมาณหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเท่านั้นเพราะว่าปากใบของเพื่อนจะเปิดในช่วงนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้พ่นช่วงเย็นให้เพื่อนพ่นแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวเท่านั้นพ่นแค่อาทิตย์หนึ่งครั้งก็พอแล้วนะครับผม
Is that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
เพื่อนๆก็จะเห็นผลเลยนะมาสักหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปจะเห็นเลยว่าใบจะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความสมบูรณ์ขึ้นเพราะว่าเราใช้สามตัวนี้ในการช่วยในการพ่นเขาได้กินทางใบไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ใช้นะครับในช่วงที่หน้าหนาวนะอย่างเช่นบ้านใครที่มีแสงแดดเปลี่ยนทิศนะสามารถเอาสามตัวไปใช้ได้อย่างที่ผมบอกจะทำให้พืชมีใบใหญ่สมบูรณ์แล้วก็ต้นแข็งแรงก็ให้ดอกเราได้สวยงามในช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับผมแต่อย่าลืมยังมีปัจจัยอีกหลายด้านในการที่ทำให้ใบใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมว่าใช้อะไรบ้างในการที่ส่งเสริมให้ใบใหญ่ก็คือการที่เราใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับผมเราต้องใส่ปุ๋ยไปช่วยด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรนะครับต่างๆที่เรามีนะครับผมแต่ว่าเทคนิคนี้ผมจะบอกว่าผมใช้อะไรบ้างในการที่บำรุงทางรากด้วยนะครับผมเพื่อให้ใบเขาใหญ่ได้สมบูรณ์เราช่วยในทางหน้าใบแล้วเราก็ต้องบำรุงที่ลำต้นที่รากด้วยนะครับ สูตรปุ๋ยผมใช้หลังจากการที่ตัดแต่งก็คือผมจะใช้อย่างนี้ใช้ สิบหก สิบหก ก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการบำรุงให้รากเขามีความแข็งแรงให้ลำต้นเขามีความแข็งแรงก่อนนะครับผมเพราะถ้าเราตัดแต่งเสร็จแล้วเราพ่นยาเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างกำจัดแมลงไปเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่สูตรเสมออย่างเช่น สิบหก สิบหก เพื่อเป็นการบำรุงต้นบำรุงบำรุงใบก่อนไม่อยากให้เพื่อนไปใส่ปุ๋ยตัวอื่นให้ใส่ สิบหก สิบหก หรือว่าถ้าเพื่อนไม่มีก็สามารถที่จะใส่ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการบำรุงต้นบำรุงใบตัวนี้ก็ช่วยในการบำรุงการเจริญเติบโตของต้นและใบได้เป็นอย่างดีเลยใช้สองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น สิบหก สิบหก หรือว่า ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สามารถเอาไปบำรุงต้นและบำรุงใบได้ก่อนเลยนะครับ
Really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
จากฝากเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เพื่อนๆต้องบำรุงใบให้ได้ก่อนต้องบำรุงให้ใบเขียวให้ลำต้นแข็งแรงถึงจะเริ่มปล่อยดอกนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่บำรุงใบไม่บำรุงต้นกุหลาบก็จะไม่สวยเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงกุหลาบได้มีใบเยอะที่สุดมีใบที่ติดต้นให้มากที่สุดเพื่อนๆจะเห็นว่าดอกกุหลาบเราจะสมบูรณ์แล้วก็มีดอกที่ใหญ่อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการเลี้ยงกุหลาบเราจะบำรุงต้นบำรุงใบก่อนค่อยไปปล่อยดอกเพื่อให้ดอกกุหลาบมีความสวยงามเพราะใบนะครับเป็นครัวของกุหลาบเลยนะครับผมถ้าเราไม่มีครัวที่สมบูรณ์ไม่มีครัวที่เขาไปสร้างอาหารในการสังเคราะห์แสงแล้วเพราะว่านะครับกุหลาบต้องอาศัยใบในการสังเคราะห์แสงนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่ไม่มีแสงแดดแล้วก็แสงแดดน้อยเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้นะครับผมไวทอนใจแอนนะครับผมสไลด์ทะเลนิกสเปซเอาไปบำรุงกุหลาบในช่วงหน้าหนาวเพื่อให้กุหลาบมีความสวยงามแล้วก็อยู่ได้รอดในช่วงหน้าหนาวนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมการที่กุหลาบจะสวยต้องกำจัดแมลงเพลี้ยไฟแดงให้ได้ก่อนค่อยไปบำรุงต้นแล้วก็แล้วค่อยไปบำรุงดอกนะครับผมเพื่อให้กุหลาบมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับผมเคล็ดลับนี้เป็นที่ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แล้วก็เป็นพื้นฐานที่ช่วยในเรื่องของกุหลาบให้มีใบแล้วก็ให้มีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็ให้ดอกเราสวยนะครับผม
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้แนะนำแล้วนะครับผมว่าผมใช้อะไรในการช่วยในการที่เรื่องของกุหลาบที่มีแสงน้อยเอามาฝากเพื่อนๆได้ทำตามกันนะครับผมยังไงก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่แล้วก็เพื่อนที่รักกุหลาบเป็นอย่างยิ่งเลยลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบนะครับให้เพื่อนมาติดตามกันกับช่อง S Love Channel ยังไงก็ช่วยกันนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับช่อง S Love Channel คลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผม
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?